ของมันคู่กันจริงๆเนาะไมโครเนาะ
อืม สำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยอะ ชอบตาเบ็ดแข็งดีว่ะ
ถ้ามันเข้าไปจังๆนี่ก็โอเคอยู่แล้วนะ
ปลดง่ายดีด้วยเนาะ single hook อะ เอาอีกแล้ว พี่ภูมิเอาอีกแล้ว ใหญ่หรือเล็ก
เล็ก น่ารัก
ใส่น่ารัก เฮ้ยมีอีกตัวตามมา ไปมั่ง กระสูบกับ micro spool นะ ต้องซื้อมามั่งแล้วมั่ง single hook อะ อุ้ย
ตัวใหญ่ว่ะ
ทับเลยอะ ไม่อยู่ในแผนเลยอย่างเงี้ย โอ้โหติด เฮ้ยไม้วะ เดี๋ยวนี้นี่ตื่นเต้นกับอะไรง่ายจังวะ หายไปแล้วเอาไปไว้ เฮ้ยมันแซดอีกแล้วนะเบ็ดตรงนั้นนะ